สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปอยู่กันในเกม Ghost Hunters Corp กันเอง ซึ่งในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาออกล่าผีกันค่ะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมใหม่นะที่เขาบอกว่าการหาผีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากอีกต่อไป เพราะว่าเราเนี่ยมีเครื่องมือมากกว่า phasmophobia ใช่ไหมทุกคน
ไม่ยากจริงเหรอ
ใช่
เยอะ
ใช่ไม่ยากเลย
เยอะมาก
เฮ้ย อะไรพี่กิตเป็นไรเนี่ยแล้ว
เฮ้ย
ของอาถรรพ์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 
ทำไมไปยืนอยู่ล่ะ อะไรอะ
บอกฟักทอง
เฮ้ยพี่กิต
เฮ้ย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 
พี่กิต
ไปแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
ผมตกฉาก
น่ากลัว
เฮ้ย พวกนายไม่สนใจเราเลยอ่ะ เราหลุดฉากไปอ่ะ
แล้วแบกมาด้วยน่ะ แบกมาใหม่
แล้วหลุดฉากไม่พอไปขโมยของใครเข้ามาเนี่ย
ไม่รู้ติดไม้ติดมือกลับมาก็ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้เนี่ยดูดิน่าจะขายได้
โอ้โห นี่มันของผู้พัฒนาเกมเฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะมีอุปกรณ์มากมายก่ายกองเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้พี่ไม้มาทำอะไรถ่ายพี่กิตเหรอ
อืม
ตรวจไงว่าเป็นไงบ้างออกไปข้างนอกมาเป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์
ตรวจ สัมภาษณ์
สัมภาษณ์นะ
โอ้ยนี่มันแทงเลยโอ้
มันแทงเข้าหน้ามันแล้วอุ้ย
ย เอางี้เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปดูบ้านร้างหลังนึงใน USA แล้วกันเขาบอกบ้าน
เฮ้ย
โอ้
หลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ทิ้งร้างมานานและเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันมีสิ่งของต้องสาปอยู่ในบ้านด้วยแถม
อืม
อืม
วิญญาณที่อยู่ในบ้านนั้นเนี่ยยังอาถรรพ์มากๆด้วยเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าปะ jubjang ขับรถไปเลยจ้ะ
โอเคไปทุกคนพร้อมนะ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมครับผม
Let's go
ไปเลย
ทำไมไม่นั่งขับยืนขับทำไม
เมื่อยไปเลยสิดวง
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้ ย
มาถึงแล้วอ่ะ
มาแล้วอ่ะพี่
มาถึงแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มันเฮี้ยนที่สุดในหมู่บ้านนี้เลยนะแล้ว jubjang เป็นไรนะฮะ
เปล่าแอบดูเฉยๆกลัว
อ๋อ
มันโผล่มา
เพื่อน
นี่คือท่าแอบดูของแกเหรอ
เออ แอบด้วย
เอาพี่ลองแอบดูดิ
ดูมีพิรุธมากเลย
แอบด้วย
แอบดูแอบดู
โอเคเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่าในเกมนี้มีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างโซนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับกินกาแฟนะจะมีน้ำตาล
ไม่ใช่
แล้วก็จะมีอ๋อไม่ใช่เหรอ
ครัวซองเหรออันนี้ครัวซองนี่ครัวซอง ไม่ใช่แล้วอุปกรณ์ไล่ผี
<laughs> นี่คือน้ำเกลือเฮ้ยไม่ใช่น้ำเกลือดิถ้าน้ำเกลือมันอยู่โรงพยาบาล
ไอ้เกลือ
น้ำมนต์นี่ก็จะมีส่วนของน้ำมนต์นะคะเกลือที่ใช้ในการ
เออ
เอา
ปราบผีแล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่สำหรับโยนใส่ผีนะแป้งไม่แน่ใจว่าคืออะไร
ครัวซอง
ครัวซอง
คือครัวซองพี่
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใช่เหรอ
เออใช่ครัวซองผีอร่อย
หิวใช่ไหม
เผื่อผีหิวไงจะได้ไม่กินเรากินครัวซองแทน
อ๋อโอเคๆได้ๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะมีพระแม่มารีนะคะที่เขาจะคอยแบบพนม
นี่ อืม
อืม
มือไว้ตลอดเจ้าแม่มารีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ช่วยบอกเราว่าผีอยู่ตรงไหนถ้าผีเดินผ่านมาเขาจะมีการเปลี่ยนสีนะ
ครับผม
ส่วนของต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายมากจะคล้ายๆกับ phasmo เลยเพิ่มเติมคือเราจะมีกล้องโพลารอยด์ไว้สำหรับหาพวกของที่มันต้องสาปที่มันหายไปนะคะเอาล่ะ
ใช่แล้วครับ
ได้เลย
งั้นฉันจะเป็นหลวงพ่อเอง
พี่
นี่
เพื่อนมานี่มานี่
ฮะ
แป้งจะสอน จะถือเครื่องหาสัญญาณของต้องสาปนะเพราะว่าบางทีเนี่ยของต้องสาปมันอาจจะหายล่องหนอยู่ก็ได้
นะ
โอเคจัดไป
ได้ฉันเป็นมือปืนจำกัด
มา เพื่อนมานี่มานี่วิธีการ
ฉันจะถือ EMF ด้วย
สปอนของที่เราซื้อมาอยู่นี่ครับ
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับผมเห็นไหมตรงเนี้ย
อ๋
แล้วก็คลิก
เอาไฟฉายมาไฟฉาย
อ
ไฟฉาย
อ่ะ
รู้สึกว่าไฟฉายในเกมเขาจะให้แค่อันเดียวแต่พี่กิจซื้อมาเพิ่มใช่เปล่า
นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยดูดิเต็มเลยเอามาทำไมเยอะแยะพี่เอาคนละอันก็พอ
นี่
เต็มเลย
โอ้โฮ
คนละอันไง
โอเคตอนนี้ฉันเปิดไฟแล้วไม่กลัวผีถ้าเรามีความสว่างโอ้โฮแต่ที่นี่นี่คือเป็นแบบว่าถนนร้างเลยนะรอบข้างไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยอะมีบ้านหลังนี้ตระหง่านอยู่หลังเดียว
ใช่ครับ คือเขาอาจจะ
เฮ้ย
ทุบทิ้งเถอะ
กลัว ชาวบ้านคือกลัวผีไงเลยย้ายออกหมดเลย
เหรอ
เนี่ยเหลือบ้านเดียว
เออแล้วผีมันไม่กลัวชาวบ้านบ้างเหรอคะโอ้โฮบ้านอย่างโทรมอะ
นี่ กลัวทำไม ไปเข้าเลยเถอะ
นี่บ้านหลังนี้เนี่ยตามที่เขาบอกไว้เลยนะว่าบางคืนเนี่ยเขาจะได้ยินเสียง
ถึงอะไรถึงอะไร
ผีโหยหวนเป็นประจำ
โอ้โหยังไงพี่
อู้
อือ
จะถอนไหม
อ้าวเหรอ เอาล่ะ
นายจะต้องสวดป่ะสวดก่อน
มา
เรามาถึงบ้านหลังนี้แล้วฉันจะลองอัญเชิญผีดูว่าในบ้านนี้มีผีจริงหรือเปล่า เราจะใช้บทสวดอันนี้นะคะ ฮึบ
โอเค
You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth.
เฮ้ย เฮ้ยข้างบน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 
อุ๊ยโอ้โฮ
เฮ้ยผมโดน
อ้าว
พี่กิต
ตายเลย
ตาย
พี่กิต
เลยเหรอ
คุณไม่ดูข้างบนเลยมันจะ
ดูแล้ว
บอก คือหนูเรียกมันเร็วเกินไปเหรอโอ้โฮแล้วพี่กิตคือ
โอ้
หมดอนาคตเลย
โอ้โห
ตาของเขาได้เหลือก
หมดแล้วนะ
ดูตาพี่กิตดิเหลือกเหลือกมองบน นี่คือสัญญาณว่าพี่กิตเจอผีจากด้านบน
โอ้โหมองบนจริงๆ
รอบนี้เราจะปลอดภัยถ้าเรามีพระแม่มารีเขาจะช่วยกันผีแล้วก็พวกผีร้ายนี่มันจะกลัวมันจะไม่กล้าเข้าใกล้เลยทีเดียว
จริงเปล่า
แม่ช่วยจริงใช่ไหม
เอาล่ะพระแม่ช่วยจริงเราจะตั้งพระแม่ไว้ตรงกลางบ้านตรงนี้
เปิดไฟก่อนนะเปิดไฟเปิด
โอเค
แบบนี้
ไฟเปิดไฟ
หูยบ้านหลังนี้คือมีจักรยานเด็กด้วยอะไม่แน่นะว่าวิญญาณของคนในบ้านอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะอะไรอะไร
อุ้ย ทำไมวิ่งทำไมวิ่งออกไปเลยทำไมวิ่งเลย
ไฟแตก
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไฟมันแตก มันดังป๊อก
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติ
ตกใจ
ผีเนี่ยเขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเอาล่ะอันดับแรกเราต้องหาก่อนว่าในนี้
น้ำลายไหลเลย
โอ้ยพี่
เนี่ยมันมีฮะ
พวกนี้จับ curse ได้ระดับ 8.9 อ่ะ
เฮ้ยมีเปล่า
เฮ้ย
อาจจะมีก็ได้นะแถวๆเนี้ยนี่9แล้ว9แล้ว
เฮ้ยถ้าก้าวแล้วเราลองหยิบของแถวนี้เขาบอกว่าผีเฮี้ยนเนี่ยถ้าเราหยิบของที่เป็นของของมันมันเอ้ยเฮ้ย EMF 5
แต่กาใส่ไหม
เฮ้ยจะหยิบ
EMF 5
แจกันมาจะหยิบแจกันมาพี่จะ
เฮ้ยไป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 
EMF 5 EMF
หยิบแจกันมา
เอ้ยมัน
5มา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 ออกมาออกมามา อุ้ยอุ้ย อุ้ยผีห่วงของผีห่วงของ
พี่ฮงกงพี่ฮงกง
มันหัวมันหัว
คือพอจะหยิบแจกันมามันขึ้นเลยอะ
นี่จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
EM 5งั้นมาไปก่อนเลย EM 5
EMF 5เลยครับเราได้แล้ว
โอเค
โอเค
หลักฐานของเราอย่างที่หนึ่งนะคะคือ EMF เนี่ยขึ้นมาเป็นเลข5เลยเมื่อกี้คือสีแดงฉานมาก
โอ้โห
ครับผม
แต่ว่าสแกน สแกนมันไม่เจอเลยนะเกีย
โหยแสดงว่าห้องที่ jubjang บอกเมื่อกี้คือห้องที่มีหลักฐาน100%แล้ว ไม่แน่นะว่าของอาจจะมีอีกหรือเปล่าและยิ่งเราได้ของต้องสาปเมื่อไหร่นะเพื่อนเราจะเอาไปขายในร้านหลอนได้ราคาดีเชียว
รวยแน
ว้าว่ เราจะเอาไปขายในร้านลุงพรชัยใช่ไหมลุงพรชัย
<laughs> รวยรวยรวย ลุงพรชัยรับซื้อของหลอนเหรอ
เออ
เอาล่ะฉันจะเริ่มร่ายคาถาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมองซ้ายมองขวาก่อนโอเค
ไล่เบาๆนะ
เจ้าผีร้ายข้ามาที่นี่เพื่อที่จะบอกเจ้าว่า You who hunt this place in the name of the Lord I command you go เด้ยเอาใหม่
อืม
You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง
อะไรอะ
หัวใจมันเริ่มเต้นเมื่อกี้ Let your soul return to the earth Let it
ไหนอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อปลายกระสุนปลายปืนปลายปืน
ไปปืนทำไมไปปืน
โอ้เฮ้ย
ตกใจปืนเพื่อนกันเองเนี่ยนะ
ทำไม
ผมหลอกยิงอยู่เนี่ย
Sorry sorry เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from
<laughs> เสียงสูงด้วย
Let your soul return to the earth Let your body return to the dust
เด็ก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไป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 
เด็ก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นผีเด็กมันเป็นผีเด็กที่แบบว่า
โอ้ย แตกผีแตก
มันก็โค้งเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ
โอ้
ไม่เห็น
เห็น
เป็นผีแต่ผู้หญิงด้วยอะ
ไม่รู้
เฮ้ยตัวมันเล็กจิ๋วเลย
เมื่อกี้ผมยิงมันสลายเป็นควันไปเลย
โอเคโอเคตอนนี้แหละถึงเวลาอันดีถ้ามันสลายไปแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปหาหลักฐานได้เพราะว่าผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอีกแล้วมาเร็วว่า มันแค่หายไปแป๊บเดียวเอง
ไม่หายหรอกหนูยังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านจ้า เฮ้ยฉันว่านี่มันไม่ปกติแล้วนะ
ผีเด็กเหรอ
ฉันขอไปหาของบางอย่างก่อนเราต้องมาปกป้องตัวเองเรามีแค่คัมภีร์อย่างเดียวไม่ได้ผีมันจะออกอาละวาดฉันว่าฉันจะใช้น้ำมนต์ดีกว่า
ไม่ยังเขียนช่วยไหม มันเดินทั่วบ้านเลยเนี่ย
เอากล้องไปตั้งยังอะยังไม่ได้เอากล้อง
โอ้ย
ยัง
ไปตั้งเลย
มา
ตั้งแล้วแต่มันคว่ำ
น้ำมนต์กับเครื่องคุยผี
ใครเตะไม่รู้คว่ำ
หวังว่าผีตัวนี้จะตอบเรานะคะทุกคน โอ้โหอย่างเฮี้ยนน่ะ
ฮัลโหล
อ่ะเข้าเลยครับหัวหน้าเข้าเลยครับหัวหน้า
พระแม่
หัวหน้า
ผม
พระแม่ช่วยเราไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
อุ้ยเนี่ยเดิน
อุ้ย
อุ้ย
มันเริ่มเดินแล้วมันเริ่มเดินแล้ว
หน้าขาวเลย
เฮ้ยดูรูปดูรูป
หน้าขาวคอดำหรือเปล่า
เอา ในรูปนี้ ไม่มี
Where are you Talk to me Talk to me girl
ยิงลอดขาแล้วกัน
<chuckles>
เดี๋ยวก่อน
พี่ไหมพี่ไหม
ยิงลอดขา
<laughs> พี่ไม้มือปืน
นะ
sniper เหรอ
ยิงลอดขา
ยิงแล้วครับ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันขอเช็ครูปนิดนึงว่ารูปที่เราได้จากเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นแฟลชไล่ผีครับถ้าเกิดลูกผมยังไม่ถ่าย
ไหน
หัวหน้าลุยนะ
ลุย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  เอาล่ะเรามาสำรวจที่ห้องแรกกันก่อนทุกคน รู้สึกว่าในบ้านนี้จะเป็นผีเด็กใช่ไหมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอหลักฐานบางอย่างนี่
อะไร
ไปครับ
มันเขียนกำแพงมันเขียนกำแพง
ไอ้จริงว่ะ
เออจริงด้วยมันวาดรูปพี่
มันวาดรูปอันนี้
โอ้โห
ผมขอถ่ายรูปหน่อยผมขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้มีของต้องสาปพี่ขึ้นมา16ขึ้นมา16
หยิบเลย
เอ้ย
หาเลยหาเลยของชิ้นไหนในนี้อาจจะมีของดีก็ได้
มา20
ฉัน
เปิดไฟได้ไหม
แล้วพี่
ว่า
เปิดไฟได้ไหม
20
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นพวกแบบสมุด
อุ้ย
ของเล่นหรืออะไรสักอย่าง
ไฟแตก
Can you hear me?
เฮ้ย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงเด็กร้อง
ไม่ได้ยินเสียง เด็กร้องจริง
Can you hear me? Oh my god เสียงอยู่แถวๆห้องนี้
เฮ้ยเด็กมาเด็กมาเด็กมา เด็กมาเด็กมาผมจะ
เสียงอยู่แถวในห้องนี้
ไหน
ตาย
อยู่ไหนอะ
อะไหนอะ
เด็กมา
ตรงไหนอะเด็กตรงไหน
เด็กมันตามผม
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไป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 แต่ห้องเมื่อกี้มีของแน่นอนชัวร์ๆ20 องศา
เมื่อกี้เด็กมันอยู่ตรงมุมห้องผมที่ผมอยู่
สัญญาณ 20
โอ้
แต่เครื่องสแกนไม่ติดเลยแสดงว่าเครื่องสแกนไม่ใช้ไม่ได้ครับผมหัวหน้า
พี่แต่ห้องเมื่อกี้มันมีของต้องสาปนะเพราะว่าแจนถือที่จับสัญญาณนะมัน20 เลยอะ
ต้องหา
Can you hear me? Can you hear me? ฉันได้ยินเสียงหายใจอะ Can you hear me?
ผมหายใจเอง
ฮะ
ผมหายใจเอง
กั้นลมหายใจเดี๋ยวนี้
กระแพง
ว้าย
เพดาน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 
เพดานเพดานเพดาน
เดี๋ยวให้หัวมาเลย
ไหนอะ
โอ้
เดินห้อยหัวมันเพดาน นี่เขาไม่น่า
ฉันว่าเราต้องหาของต้องสาบก่อนไปะ
ใช่เราต้องเข้าไป
ไปพี่
ไปไปไป อุ้ยเฮ้ยมันมาไม่หยุดเลยอะต้องเอาปืนยิงพี่ไหม
อะไร
อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย นี่แน่
เออ
โดนปะวะ
ยิงมันพี่ไม้ยิงมัน
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ดู
โอเคสลายสลายสลาย
ควัน มัน
ไปไปพี่เข้าห้องเข้าห้อง
แต่
เฮ้ย
Can you hear
มันยังอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
me?
เฮ้ยจอม้วนจอม้วน
หัวใจเต้นหัวใจเต้น
Can you hear me?
เอ้ยอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอาขนมปังไปเอาขนมปังไป
แจงตาย
โอ้ย ไปผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ วิ่ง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 
ยิงไม่ได้เลยยิงไม่ได้แล้ว
เฮ้ยผีปิดประตู
พี่ฆ่ามัน
อุ้ยมันโหดจังอ่ะ
My God.